ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้อยู่ผมเช่นเคยฮะ วันนี้เราจะมาลงแรงกันนะ เป็น อ่า เราจะทำ ขึ้นคอน คอนสามสิบดาวนะครับ ผมไม่รู้จะได้ไหมนะ มีลอเลี้ยว มีเทพยอน โอ้โห กิลเดอร์อีก โอ้ ไอรีด้วย โอ้ หนักแล้ว หนักเลี้ยว ไป สลิมจัดไป โชว์เทพไปหนึ่งที นี่ วิลเลจ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
วิลเลจอย่างไม่ ท่า action ใหม่วะ <laughs> สลิมท่า action ใหม่ เฉยเลย ตาแรกมาก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ไม่รู้จะ lag ไหมอะ แต่ผมว่ามันไม่น่าจะ lag หรอก มัน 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 มันไม่เหมือนกับในโหมดถ้วยนะ ถ้าเป็นโหมดถ้วยมัน มันจะ lag กว่านี้ หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ หรือมัน มันอาจจะ lag ที่เครื่องผมก็ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน แต่การดูของท่านผู้ชมอะรับรองว่าไหลลื่นฮะ แต่สำหรับผมละมันแหลก <laughs> ในการเล่นจริงๆแล้วคือมันแหลกนะฮะ เกือบตายครับ ดีเนี่ย ที่ไม่ตายเลยอะ เอาแล้ว เอาแล้ว บวกกันแล้ว เอ้ย เอ้ย เอาวะ เอาวะ เราไม่กลับด้วยเป็นไงล่ะ เดี๋ยวรอก่อน รอบัตรอบัตมันมานะ เออ บวกแม่งเลยมา มาเอาแม่งเลย
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
เอาแม่งเลยมา เอ้ย เอามังกือต่อเลยฮะ จังหวะนี้ ผมขออันตีเลยแล้วกันนะ เพราะว่า มัน มันไม่ได้ไง เชี่ย โอ้โห อันตีเล่นเลย อันตีว่าวเลย <laughs> คือแบบไม่ได้อะไรเลย เอามัน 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 เชี่ย บัดอยู่ โอ้ ไหลยาว <laughs> บัดอยู่ บัดมาจากไหน ทางไหนเนี่ย <laughs> ว่าวตลอด เออ ไอ้เหี้ย ไอ้นี่มันก็แม่นจังเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไอ้นี่ โอ้โห กูจะตายเพราะกิลเดอร์เนี่ย กิลเดอร์มันแรงเหลือเกิน วิ flicker แล้ว กิลเดอร์ flick ฮะ กิลเดอร์ฟิกนะเมื่อกี้เนี่ย ก็คือแบบฟรีเลย กิลเดอร์ไม่มีฟิกแล้วนะ เฮ้ยเจ็ม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจม
ได้ป้อมด้วยเนี่ย เอ้ยโดนว่ะเอ้ยเรียบร้อย <laughs> ถ้าโดนหอกผมขนาดนี้ก็ตายเถอะ <laughs> อยู่ตั้งไกล ผมขอกลับไปเอาเลือดก่อนเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ป้อมป้อมบนกับป้อมล่างนี้เขาก็แตกไปหมดแล้วนะฮะ ไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะ เออ ไม่เหลือป้อมให้เกาะ
กำลังไปช่วย
เกาะมัน ลูกพ่อจัดการมัน
โจมตี
อีเหี้ย อาจาบ ปาบ เฮ้ย รอดตายว่ะ เลือดไอเอซิดมาด้วยนะ ผมขอเลือดก่อน ไปสู้เขาไม่ได้ สู้ไม่ไหว ขอ ขอลิง ไอ้ลิง <laughs> ไอ้ลิง
โจมตี
โอ้ไอ้ลิงเอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเรา
เอามานากูไป กูขอก็ไม่ได้
กำลังถูกโจมตี
เอาเฮ้ย ล่างกู ชิบหายแล้ว เอาเราไปอะไรทางนู้นแล้วปะโถเอ้ย ไม่น่ากดออโต้เลยว่ะ ต้องเอาอะจังหวะนี้ โอ้ดู ดู เอฟ พี เอส ผมด้านบน โคตรกากเลย เอฟ พี เอส ผมอะ ตายซะ ไอ้ ฟรีขนาดนี้ก็ตายซะ ฟรีจะจัดเลยกิลเดอร์ มันอยู่นี่ปะวะ
ไม่อยากจะ
ท่านแน่ อยากตายเหรอยอน รอ skill หนึ่งอยู่วะเนี่ย ถ้า skill หนึ่งอยู่เมื่อกี้เนี่ยคือยอนตายนะ ไอ้โดนเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อะไรล่ะ อะไรล่ะปะโถเอ้ย แค่นี้เอง ผมมีโดดสองชั้นไง มันไม่คิดว่าผมจะโดดสองชั้นบ้างหรือไงวะ โดน โดนย้อนตายไอ้ เรียบร้อย ป้อมก็ได้ ฮีโร่ก็โดน โดนไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่โดนว่ะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม โจมตี
เออ เกือบตาย ขอกลับก่อน กลับก่อน กลับก่อน เราจะตายเอา เอ้ยเอ้ย มีเลือดอยู่ข้างล่าง ได้ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ อุ้ย เกือบ
Your team has destroyed
ถ้าเกิดว่าเราอยู่เมื่อกี้นี้ไอริจัดการเราแล้วเนี่ย โอ้ยไอริเก็บป่า โอ้ไอริก็ ใช้การได้ดีนี้ ผมไม่กล้าไปอ่ะไอริมันอยู่ป่า ตายไอริตายเอ้ย ตายดิครับจะไปเหลืออะไรล่ะ เอ้ย เอ้ย <laughs> กูตาย
An ally
ไอ้กิวเด้อ
An enemy has
กิวมึงแม่นไปเปล่า โอ้ลิง ลิงกูจะฟาร์มอย่างเดียวเลย
ช่วยดู
ปังปังปัง
An enemy has been defeated.
ลิงไม่สนอะไรคิว โดน โดนทีเดียว ปาบเฮ้ยมันอยู่ในป่าดิมันอยู่ในพวกดิ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อะไรล่ะอะไรล่ะมาทำไมล่ะปะโถเอ้ย ไม่ได้แดก <laughs> ไม่ได้แดก ตายเองด้วยอ่ะเออเป็นไงล่ะ สลิมตัวนี้โหดจัดอ่ะ ไม่เหมือนไม่เหมือนไก่กาที่อื่นนะ
Skill ultimate
จะเอาฉันเหรอ มันไม่ง่ายขนาดนั้นมั้ง
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อยไปดิครับแตก <laughs> ของใครล่ะ เอ็ม วี พี อ่ะจะเป็นของใครได้อ่ะ ใช่ไหม เอ็ม วี พี จะเป็นของใครได้อ่ะปะโถ damage เป็นล้าน บอกเลย เอ้าอันดับสองปะโถเอ้ย ไม่ได้ เอ็ม วี พี ว่ะ ไม่ได้ เอ็ม วี พี ได้อันดับสองใคร M อ่ะ
I'm the captain now.
โอ้อัตตา อัตตาโหดศาสตร์ <laughs> อัตตาโอ้โห assist จากผมล้วนๆเลยอ่ะ ผมยิงแล้วอัตตาได้ assist อ่ะ assist จากผมล้วนๆเลยอ่ะ แล้วเขาก็ได้ kill มาหกตัวด้วยโอ้โห อุ้ยตรงข้ามเขาก็ติดเม็ดเหมือนกันนะเนี่ยลอเลี้ยวติดเม็ดฟ้าฮะ กับไอริสติดเม็ดเขียวฮะ เรามาดู damage อู้ damage ผมเยอะสุดนะฮะ รับ damage ก็ต้องเป็นอัตตาอยู่แล้วนะฮะอู้เข้า teamfight อัตตาครับปัตโท ปฏิโทเออโอเคสมควรอยู่ <laughs> สมควรอยู่ถ้าถ้าเป็นแบบเนี้ยเออ โอเคเลย นะฮะสำหรับวันนี้ก็มารีวิวสลิมให้ดูนะฮะว่าผม ประมาณไหนนะก็ประมาณนี้แหละนะฮะ